สัปดาห์ก่อนประเทศไทยเรามีข่าวดีในฐานะที่เป็นผู้เจรจา ทางด้านเขตการค้าเขาเรียกกันว่า RCEP ครับเป็น ความร่วมมือในกลุ่มประเทศเอเชียที่มีพี่จีน
ค่ะ
เป็นโต้โผใหญ่
ค่ะ
นะครับและพี่ไทยกับภูมิภาคนี้เข้าร่วมมี
อาเซียนด้วย
ขาใหญ่ก็มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เข้ามาร่วมแจม
อันนั้นคือ
เรียกว่า RCEP
5 ประเทศ
ค่ะ
และบวกอาเซียนอีก
เซียน
10 ประเทศ
ประเทศ
ใช่ความสำเร็จนั้นถือว่าเป็นการเปิดประตูทางด้าน พหุภาคีในเรื่องของเวทีทางการค้าการลงทุนของภูมิภาคนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้จะมีการประชุมชุดใหญ่ครับเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำนะครับเขาเรียกกันว่า APEC APEC มี
ใช่ค่ะ
21 ประเทศ
อืม
เขตเศรษฐกิจนะ
ใช่ค่ะ
APEC นี่มันใหญ่มากสำหรับประเทศเราเราต้องดูครับ APEC มีมูลค่าทางการค้าเกือบ 60% ของโลกของ GDP โลก APEC นะ
ค่ะ
เฉพาะประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการค้าในกลุ่มประเทศ APEC เนี่ย นะ คุณคิดว่าในสัดส่วนเท่าไหร่เราส่งออกเราทำการค้ากับ APEC เนี่ย 69.4%
ใกล้เคียงกับตัวเลขส่งออกของ GDP ของไทยนะคะ
ใช่ ตัวเลขการค้าทั้งหมดของเราที่ทำการค้ากลุ่ม
<laughs> เออ ค่ะ
APEC อยู่ทั้งหมด
อืม
245,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
วันนี้มีการประชุมกันใครเป็นเจ้าภาพมาเลเซีย
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียค่ะมาเลเซียเป็นเจ้าภาพ
แต่เป็นการประชุมที่คุณวิลาสินีบอกว่า
ต้องออนไลน์
เป็นครั้งแรกที่มีการนับตั้งแต่มีการก่อตั้ง APEC มาจะมีการประชุมกันผ่านทางออนไลน์
ใช่
โหในฐานะนักข่าวที่ไปทำข่าว
conference ออนไลน์กัน
อ่าฮะ
เอเปกมาหลายครั้งเนี่ยนะ
ยังไงคะ
มันไม่ได้ feel เลยอ่ะมันแบบว่าความเรียกว่าบรรยากาศ
อืม
การเตรียมตัวของสื่อมวลชนการเข้าไป
อ่าค่ะ
พูดคุยกันอะไรคือมันน้อยไปนิดนึงแต่ว่า
ครับ
อืม
มันก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะนี่คือ new normal
New Normal ปรากฏการณ์รอบนี้ทำไมถึงสำคัญครับ
ใช่ค่ะ
การประชุมรอบนี้จะมีการสรุปผลและก็การมีการประกาศยุทธศาสตร์ใหม่ของ APEC
ค่ะ
เป็นการประกาศวิสัยทัศน์ 2020 ในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
APEC
ใช่ค่ะคือ
เปลี่ยนรูปแบบเดิมที่เป็นข้อตกลงเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์เดิมนะเขาเรียก Global
อืม
ค่ะ
Global นี่คือเกาะเกาะหนึ่งที่มีที่ชวา
ค่ะกับการประชุมครั้งก่อนนะ
แล้วก็ใช้แนวทางนั้นเนี่ยมา
ค่ะ
ถามว่ารอบนี้ วิสัยทัศน์ 2020 เนี่ยของ APEC จะเป็นเช่นไรท้าทายมาก
ใช่ค่ะ
ว่ากันว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ว่าด้วยเรื่องของ Cyber Security
อืม
และการ ลด ขีดจำกัดทางด้านภาษีและการลงทุน
แต่ว่าการโฟกัสที่พี่โอพูดถึงเนี่ยดิฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะ
<laughs> อ๋อมันมีประเด็นใหญ่อีก
ลองดู
แต่ก็ต้องบอกว่าคือการขยับของกลุ่มในอาเซียนนะคะหรือว่าเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะด้วยจำนวนประชากร
ถูก
การค้าการขาย
ครับ
GDP ทั้งหมด เอาแค่ในอาเซียนของเราเนี่ยในตัวพื้นที่อาเซียนรวมจีนด้วยรวมกับคู่ค้าอีก 5 ราย ก็ประมาณปาไปเกือบ 2,500 ล้านคนแล้ว นี่ถ้าเกิดรวมเป็น APEC ซึ่งใหญ่ไปกว่าเดิมอีก ดังนั้นจำนวนประชากรเป็นเยอะ
ครับ
เรียกได้ว่ามันมีผลกระเพื่อม ถ้าเกิดออกมาตรการอะไรออกมา หรือว่าความเห็นร่วมกันออกมา มันก็จะส่งผลโลกด้วยนะคะ
ครับมาดูประเด็นที่คุณวิลาสินีจับตามอง
ค่ะ <laughs> เรื่อง
นะครับประเด็นที่เขาจับตามองวันนี้เขาจับตามองท่าทีของสองผู้นำโลก
ค่ะ
เออ
นั่นคือพี่ศรี
ใช่
กับลุงทรัมป์
ตกลงโดนัลด์ทรัมป์จะมาประชุมไหมคือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนว่าทรัมป์เนี่ยไม่เอาอยู่แล้วกับเรื่องการเจรจาพหุภาคี
เห็นเขา มีข่าวมาแล้ว ค่ะ
เป็นสิ่งที่อยู่ในใจโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ยังไงฉันก็ต้อง American First
ใช่
ปรากฏว่าในการประชุมของ APEC หลายครั้งที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ทรัมป์เนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
2017 ที่เวียดนามไปโผล่แค่ครั้งเดียว
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นที่ปาปัวนิวกินีไม่ได้ไป
ใช่
ว่ากันว่ารอบนั้นเนี่ยเขาส่งใคร
ส่ง
ก็ส่งรองไป
คุณไมค์เพนซ์
ส่งระดับรอง
รองไป
ส่งระดับรองไปแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยผู้นำเขาไปกันทุกประเทศอะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
ทรัมป์ก็ควรไปทรัมป์ก็ไม่ได้ไปในนัดของปาปัวนิวกินี
อืม
โอ้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากตอนนั้น
หลังจากนั้น
ใช่
ชิลีเนี่ยปรากฏว่าจัดไม่ได้เพราะว่ามีการประท้วงกันแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ
ค่ะ อา
แล้วก็มาครั้งนี้ถึงมาเลเซียถามว่าทรัมป์ไปโผล่แค่ครั้งเดียวเนี่ยครั้งนี้จะมาไหม
อืม
เขาลุ้นกันอยู่
ลุ้นอยู่แต่มีข่าวว่าจะมาไม่ใช่เหรอคะคุณฟ้า
มันไม่ยากนะพี่โอ คุณแค่ไปนั่งแล้วก็เป็น video conference เนี่ย
มาเลเซียนี่
อ๋อ
มันง่ายนิดเดียว
มาเลเซียเนี่ยออกข่าวเลยนะเขา
ค่ะ
ค่ะ
ลุ้นกันอยู่ว่าวันนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ย <laughs> President อเมริกันเนี่ยจะเข้าจะร่วมประชุมไหม
อืม
มันไม่ยากนะแต่ว่าก็มีข่าวว่าจะเข้าใช่ไหมคุณนินา
ใช่ค่ะคือข่าวเนี่ยมันมีรายงานมาจากสื่อต่างประเทศนะคะว่าตอนนี้มีการรวบรวมข้อมูลว่าทางทีมงานของคุณโดนัลด์ทรัมป์เตรียมที่จะเข้าร่วมการประชุมนะคะ APEC นี่แหละค่ะซึ่งเป็นนัดสุดท้ายสำหรับคุณโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีของสหรัฐเองซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยเนื่องจากว่าสหรัฐถูกโจมตีมามากเลยโดยเฉพาะหอการค้าของสหรัฐเองก็บอกว่าทำไมรัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถึงละเลยตลาดเอเชียแปซิฟิกไม่เข้าร่วมและที่ผ่านมาตนเองเนี่ยก็ไปตั้ง
ใช่
TTP ด้วยก็ถอนตัวออกมา
ถอนตัวออกไป
ทำไมถึงละเลยภูมิภาคนี้ไปดังนั้น
ผมว่าลุ้นกัน เพราะเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกันก็ไม่รับประกันว่า
<laughs>
ว่าจะมาไม่มาถูก
ตกลงประธานาธิบดี
เออเขาบอกมีการรวบรวมข้อมูลเฉย
สหรัฐอเมริกาคุณทรัมป์เนี่ยจะเข้าร่วมประชุมหรือไม่
ก็มันน่าแปลกเนาะ
ๆมี
แต่ลุงตู่เนี่ยประชุมแน่
ถูกต้องลุงตู่เตรียมตัวอยู่แล้ว
ค่ะ มีผลกับเรา ค่ะ
ประชุมแน่เพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของประเทศไทยมาดูประเด็นที่เขาจับตากันครับ
ใช่ค่ะประเด็นแรก
ค่ะ
จับตาสุนทรพจน์นะคะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบนเวทีของ APEC
สีจิ้นผิงพูดไปแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเมื่อวานนี้
wording น่าสนใจไหมคุณฟาง
อ่า
ลองดูหน่อยมะ
สีจิ้นผิงว่ายังไง
อ่ะเดี๋ยวดู wording
ลองดูหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ก่อนมี wording มาให้ คุณสีจิ้นผิงนะคะได้ระบุว่ารูปแบบการพัฒนาแบบใหม่ของเราไม่ใช่ระบบวงจรเดี่ยวแบบปิดแต่จะเป็นวงจรคู่ที่จะมีการเปิดและเสริมสร้างความร่วมมือของตลาดทั้งในและต่างประเทศโอ้
พูดง่ายๆคือ
พูดแบบนี้ปุ๊บ
เปิดให้มีการพูดคุยทางด้านการค้าการลงทุนกันแบบพหุภาคี
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีนัยยะกว่านี้ไหมคะ
คำ ของสีจิ้นผิงที่พูดถึงเนี่ยนะคะเขาพูดถึง
อืม
dual circulation
อืมฮึ
เป็นยุทธศาสตร์วงจรแบบคู่ขนานความจริงแล้วคำว่า dual circulation ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
อืมฮึ
ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีเนี่ยพฤษภาคมที่ผ่านมานะพี่โอสีจิ้นผิงได้มีการประกาศยุทธศาสตร์นี้แล้วก็ขณะเดียวกันในเดือนตุลาคมสำหรับการประชุมคณะกรรมการกลางคอมมิวนิสต์จีน
อืมอืม อืมฮึ
มีการพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็แสดงว่าเป็นยุทธศาสตร์เป็นแนวทาง
เป็น ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ
อืม
5 ปี
อ่า
ค่ะ
ของทางจีนนะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปี
ฮะ
2021 ไปจนถึงปี 2005 บวกอีก 5 ปีเท่าไหร่
อ่า
2021 225
2025 2025
อ่า
ค่ะ
นะคะก็ทั้งหมด 5 ปียาว
ยาวไป 5 ปี
5 ปีแล้วก็จะยาวไปถึง
อืม
2035 ด้วยนี่คือเป็นแผนพัฒนาที่ค่อนข้างยาว
อืม
ทีนี้ dual circulation เนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมานะพี่โอคือจีนเนี่ย เขาจะบริโภคเนี่ยคือเขาพึ่งพาให้คนมาซื้อของเขา
อ่ะใช่
อืมฮึ
อันนี้คือเป็น external circulation
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เงินต่างๆเนี่ยคือมันไหลออกใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่ามันทำให้เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่ตอนช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจโลก
อืม อืม
พอประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่มีกำลังซื้อ
เขาก็กระทบ
จีนก็ขายของไม่ได้
อ่า
อืมค่ะ
วิธีการก็คือเขาบอกว่าเขาจะพัฒนา internal circulation ด้วยคือพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศ
อ่า คู่ขนานไป
ค่ะ
คู่ขนานไป
อ่า
พี่โอดูสิ
ก็เหมือนกับไทยไงคุณทักษิณบอกว่า
ทั้ง
โอ้โห
เรา จะทั้งนอกทั้งในไง
เหมือนยังไงพี่โอไปดูว่าโอ้โหแผนเขาเนี่ยชัดเจนแผนเขาบอกว่าที่เขาจะทำ
อ่า
internal circulation ได้เนี่ยเขาต้องเพิ่มจำนวนชนชั้นกลางในประเทศให้มากขึ้น
อ่า
อืมค่ะ
เพิ่มยังไงเพิ่มเท่าไหร่เขามีเป้าหมายชัดเจน
อ่าฮะ
ค่ะ
ประชากรของจีนมีอยู่ประมาณ 1,400 ล้านคนนะพี่โอนะ
ค่ะ
อ่า
ประมาณ 1,400 ล้านคนเนี่ยเขาบอกว่าในสัดส่วนนี้เนี่ยประมาณสัก400 ล้านคนเขาจะดันขึ้นมาให้เป็นชนชั้นกลาง
เพิ่มความรวย
อืม
ให้ชนชั้นกลางแล้วให้เขามีเงินจับจ่ายใช้สอยให้เป็นคนเมืองมากยิ่งขึ้น
ของคน
อ๋อค่ะจะ
อืม
วิธีการของเขาก็คือ
ได้มีเงินมาใช้
สร้างกระจายเมือง
พัฒนา ถูกต้อง
โอ้โห
กระจายการเติบโตของเมืองออกไป
อันนี้
ใช่
อันนี้คนละเรื่องกับสหรัฐเลยนะคะเพราะว่าสหรัฐบอกว่าฉันจะต้องได้ประโยชน์ดังนั้นนโยบายที่ทำกับประเทศอื่นๆก่อนหน้า
อ่า
ใช่ค่ะ
นี้ในฐานะนายก
อ่า
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็คือกีดกันทางการค้า
อืม
แล้วก็เอาประโยชน์เข้าสู่สหรัฐแต่จีนมารูปแบบนี้เขาบอกไม่เขาต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่ายและจะเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติดังนั้นเศรษฐกิจจะไม่แยกนโยบายต่างๆเกิดขึ้น
หมายความว่ายังไงนะ
ดังนั้น ทำธุรกิจการค้ากับทุกฝ่าย
อ่า
ไม่มีการมากีดกัน
อ่า
ทำการค้าแบบเป็นธรรมและก็เปิดกว้าง
อ่า
แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งกันเกิดขึ้นว่าโอ้กับสหรัฐยังไงก็พร้อมจะเปิดกว้างก็ไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนเป็นคุณโจไบเดนนโยบายนี้จะสอดรับกันด้วยหรือเปล่า
อืม
เออ
อันนี้มีข้อแนะนำที่ฟังกันดูว่าเอ๊ะน่าจะเป็นการส่งสัญญาณแบบนี้ด้วยหรือ
เออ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 
แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามีข้อดีหรือยังไงมันก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีดีมีโปรมีคอนนะมีดี
ไม่ ค่ะ
อืม
มีเสียนะคะสิ่งที่มันจะกระทบกับเราในระยะยาวเนี่ยก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยจีนเนี่ยคือจะพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศของตัวเองเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
อืม
ผลิตในประเทศ
ใช่
ตั้งแต่ต้นทาง
โอ้แค่กำลังซื้อของเขาก็เยอะแยะแล้วอ่า
ใช่พี่โอผลิตนะวัตถุดิบเนี่ยคือเอาในประเทศหลังจากนั้นเนี่ยเขาผลิตในประเทศเสร็จแล้วเขาใช้ภายในประเทศเอง
อ่า
คนก็กังวลว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยจีนจะปิดประตูหรือเปล่าจะไม่ยอมเปิดรับหรือเปล่า
ไม่สิ่งหนึ่งที่จีนประกาศนะในยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ย
ไม่น่านะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกร้องให้ทุกๆประเทศเนี่ย
ค่ะ
อืม
มาร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
นะครับยกระดับการลงทุนยกระดับด้านการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน
ค่ะ
และจีนก็ประกาศชัดในแนวทางอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
2-3 ครั้งนะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
บอกว่าจีนเนี่ยจะไม่มีแนวทางการดำเนินนโยบายที่แยกเศรษฐกิจแบบเดี่ยวเลย
ใช่
อ่า
เนี่ย
อ่า
นี่ไง
ชัดเจน
เขาชัดเจนมาก
นี่ไง มันก็เลยเป็น dual
คือพี่ใหญ่ในเอเชีย
อืม
circulation แบบ
ใช่
อืม
นี้
คือต้องทำตัวเป็นอาเฮียในอาเซียนจริงๆสำหรับจีนนะคือเปิดเลย
อืม
ป๋าเป็นป๋า
เป็นป๋าเลยถ้าเกิดคุณค้าขายใครไม่ได้จีนอ้าแขนรับเลย
ค่ะ
เออ
มาเลยนะคะ
เออ
ขออย่างเดียวเนี่ยสามารถทำให้ตลาดของจีนเนี่ยมันสามารถเติบโตได้ด้วยและคู่
อืม
อืม
ค้าได้แต่จีนอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่ากำลังซื้อเขาสูงนะ
อ่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะแล้วส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะไปติดตามกันต่อนะคะคือนอกจากสุนทรพจน์ของคุณสีจิ้นผิงแล้วนะคะก็ต้องไปจับตาดูสุนทรพจน์นะคะของคุณโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดมาจริงนะคะจะพูดอะไรเป็น
อืม
ไม่มาไม่มาอยู่ที่อเมริกานี่แหละแต่ว่าประชุมร่วม
wording สำคัญ <laughs> เอาไม่มานะ คือ
ประชุมไหม
ใน video conference กันด้วยไหม
ค่ะ คือการประชุม conference เนี่ยคือประชุมปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการให้น้ำหนักกับตลาดนี้เลยทันทีนะคะเพราะเกิดว่ามาด้วยตนเองปุ๊บเนี่ยประเด็นสำคัญคือเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่มาในเวทีอื่นๆรวมไปถึง
อ่า ครับ
APEC ด้วยก่อนหน้านี้มันทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นเรื่องของการให้น้ำหนักกับทางเศรษฐกิจหรือความมั่นคงทางด้านเอเชียแปซิฟิกหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้
อืมอืม
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้แหละค่ะจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าจะเปลี่ยนนโยบายกลับมาให้น้ำหนักด้วยหรือไม่
อืม อืม
2นะคะก็คือว่าจีนก็มีการเรียกร้องให้นานาชาติร่วมกันบริหารเศรษฐกิจจีนจะไม่สามารถดำเนินนโยบายแยกเศรษฐกิจได้อย่างที่คุณโอแล้วก็คุณรัชนีก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
ครับ
นอกจากนี้นะคะมีการระบุถึงความจำเป็นเพราะว่ามีการประชุมร่วมกันของรัฐมนตรี APEC เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ
อืม
การค้าที่เสรีและเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติจะทำได้จริงไหม
อันนี้คือปฏิญญาร่วมกันของกลุ่มเอเปก
จะทำได้ไหมค่ะ
ว่าจะทำการค้าที่เสรีและเป็นธรรมอันนี้คัดค้านกับแนวทางของ
ของอเมริกา
ของ บางคน
America First ของ
ใช่
พ่อทรัมป์
คือ
ชัดเจนที่สุดเลย
แต่เนื่องจากโควิด -19 มันทำให้นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ทำไม่ได้ไงคะ
อืม
คุณบักวิลาสินีดังนั้นเนี่ยคือตรงนี้แหละมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ให้ ผมว่าให้ผมทำนายผมว่าผมทำนายนะ
ว่า
อ่า
ว่า
ไม่ได้เหรอคะ
คงไม่ประชุม
<laughs>
<laughs> เวทีนี้
แต่ไม่แน่นะพี่โอเพราะว่านี่คือการประชุมเวทีในครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาเป็นในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ของเขา ค่ะ
ก็เขาไม่มีความจำเป็นแนวทางก็ขัดกับแนวทางของเขาอ่ะ แล้วเขาจะปฏิญญายังไงเขาจะตกลง
หรือว่ารอ 4
อ๋อ
ยังไง
ปีแล้วมาใหม่ <laughs> มีอีกไหม
เนี่ย คือยังมีเรื่องของการระบุของการขับเคลื่อนนะคะฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิดด้วยอันนี้น่าสนใจว่าจะทำอย่างไรแต่ละประเทศนะคะจะมีการตกลงร่วมกันอย่างไรและการปฏิรูปโครงสร้างเพราะว่าจีนเองก็บอกว่าตอนนี้เราถอยกลับไปไม่ได้แล้วเนื่องจากโลกเปลี่ยนไปตอนนี้ไม่ใช่โลกาภิวัตน์แล้วมันเรื่องของการ
ค่ะ อืม
new normal ดังนั้นจะทำยังไงกับภาวะ เศรษฐกิจประเทศ
ครับ
ที่จะต้องสู้กับโควิด-19 หรือว่าอาจจะมีโรคระบาดมากกว่านี้ในอนาคตก็ได้นะคะต้องปฏิรูปแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างด้วย
อืม
เนี่ยค่ะ
สายข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าการประชุม APEC รอบนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญอย่างมากและก็มีหลายเงื่อนไขที่เราต้องไป พูดคุยหารือเพื่อผลักดันให้เกิดข้อตกลงทางการค้าในภูมิภาคนี้
ค่ะ
อืม
อย่างเป็นรูปธรรม
อืม
เพราะอะไร
ค่ะ
ภายใน2ปีคือปี 2565 เนี่ยนะครับประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุม
ค่ะ
APEC อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับปีนี้เนี่ยคือที่มาเลเซียปีถัดไปปีหน้าคือที่นิวซีแลนด์ที่ออกแลนด์
เสีย
อ่าฮะ
แล้วก็ถึงจะมาที่กรุงเทพประเทศไทยในปี 2022
ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อตกลงทางการค้าความร่วมมือของเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
21 เขต
ค่ะ
มีความสำคัญต่อคนไทยอย่างยิ่งเราต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีข้อตกลงอะไรที่จะนำไปสู่การ สร้างโอกาส
อืม
ให้กับประเทศเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ในแง่การค้าระหว่างประเทศครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นสำหรับเวทีนี้แล้วก็รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงเวที
จริงค่ะ
RCEP ด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วว่า สุดท้ายเนี่ยจีนคือพี่ใหญ่ทางด้านการค้าหรือว่าเศรษฐกิจโลกณเวลานี้
จริงค่ะ
จับตาดูหลังปีหน้าเป็นต้นไปหลังจากไบเดนมานโยบายจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่และการพูดคุยระหว่างทางสหรัฐกับจีน
ค่ะ
ถ้าเป็นไบเดนเป้าหมายคือเหมือนเดิมแหละเป้าหมายของเขาคือเหมือนเดิมเป้าหมายสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ต้องการให้จีนเนี่ย
ใช่
มาเป็นผู้นำแน่นอนแต่วิธีการจะเปลี่ยนไป
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
ผมว่าประเด็นที่ท้าทายอย่างยิ่งหลังจากนี้ไปที่เราต้องดู
ค่ะ
ค่ะ
ในระยะ 4 ปีที่ผ่านมาอเมริกัน ลดบทบาทในการสนับสนุนทางการค้าและการลงทุนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ใช่ค่ะ
พี่จีนกระโดดเข้ามาเป็นพี่ใหญ่
ค่ะ
และดำเนินนโยบาย One Belt One Road
ค่ะ
ใช่นี่สำคัญ
นะฮะ อันนี้คือการเอาเงินของจีนออกไปสร้างการลงทุนเพื่อเชื่อมการค้ากับโลก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมโดยพี่จีนจะได้ประโยชน์จากการลงทุน
ค่ะ
พอถึงยุทธศาสตร์ใหม่อเมริกันเปลี่ยนผู้น
ค่ะ
ค่ะ
ำนะอเมริกันเปลี่ยนผู้นำภูมิภาคนี้จะมีน้ำหนักทางด้านการค้าการลงทุนของสหรัฐอย่างไร
เน
อืม
นี่แหละที่เป็นหัวใจหลักที่ต้องจับตามองมากที่สุด
ี่ย ถ้าเขาอยากจะคานอำนาจจีนต้องเข้ามา ถ้ายังไม่ให้น้ำหนักแสดงว่าคุณคิดเหมือนโดนัลด์ทรัมป์แค่นั้นค่ะ
คุณดูปฏิบัติการก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ในภูมิภาคนี้
อืม
นะประเทศไทยมีสถานทูตอเมริกันที่ใหญ่ที่สุด
อืมค่ะ
คนอเมริกัน เจ้าหน้าที่อเมริกัน CIA อเมริกัน
ค่ะ
มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะที่สุด 7-8 พันคนนะคุณ
นี่คือทางด้านยุทธศาสตร์
ควบคุมทั้งเอเชียทั้งแปซิฟิกนะ
เขามองถึงด้านทางยุทธศาสตร์มากเลยทางด้านการทหารแต่การค้าเนี่ยที่เราอยากได้
ทางด้านการค้าทางด้านการลงทุนทางด้านการเมืองทาง
ค่ะ อา
ค่ะ
ด้าน
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ด้านการทหาร
อืม อือฮึ
คุณดูล่าสุดก็ไปตั้งสถานทูตอยู่ที่ไหนที่เชียงใหม่ใช่ไหม
อืม
เชียงใหม่นั้นลงทุนเป็นหมื่นนะ
อ่ะ
บอกว่ายุทธศาสตร์เนี่ยยึดภูมิภาคนี้แต่ยุทธศาสตร์เนี่ยจะยึดยังไงไม่รู้เพราะฉะนั้นเวทีนี้รอดู
อืมค่ะ
ติดตามรอติดตาม
รอดูรอดู
เอาว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏตัวหรือเปล่าแล้วกัน <laughs> อันดับแรก
กัน ค่ะเอาละค่ะ